โอเคนะครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้อยู่กับผมช่อง Master Cover โปกาวู วันนี้นะครับผมจะมาบอกกลุ่ม Discord ของช่องประจำช่องของผมนะครับนี่อันนี้ก็คือห้องเป็นผมจะอยากให้ทุกคนได้มาเข้ากลุ่ม Discord ของห้องผมนะครับ อันนี้คือช่องสำหรับแชทนะครับชื่อช่องว่า ช่องพูดคุยทั่วไปนะครับเอาไว้พูดคุยหยอกล้อกันพูดคุยอะไรกันมีอะไรแนะนำก็คุยทางช่องนี้ได้ครับ นี่ลบไปเลยลืม ครับ ส่วนอันนี้นะครับเอาไว้หาคนตีบอสแบบว่า ตีบอส อะไรนะ เรียกว่าเอาไปตีบอสโปเกมอนนะครับสามารถใครอยากมาหาเพื่อนตีบอสสามารถเข้าห้องนี้ได้เลยนะครับแล้วก็พิมพ์บอกไว้ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ห้อง อีก ห้องที่เขียนว่าโปเกมอนยูไนท์1 2 3 4และ5นะครับ คือ1ห้องนะครับจะมีสามารถเข้าได้แค่5คนนะครับควรเข้าแค่5คนเอาไว้แบบว่าประชุมกลุ่มเวลาหาคนเล่นโปเกมอนยูไนท์ไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าโปเกมอนยูไนท์ตอนนี้นะครับเข้าในโทรศัพท์มือถือที่เรียบร้อยแล้วนะครับเปิดเซิร์ฟแล้วตอนนี้ อันนี้ครับเอาไว้แบบว่าเป็นห้องคุยแบบเสียงนะครับสามารถแบบว่าใช้ปรึกษากันเวลา คุยโปเกมอนยูไนท์แบบเฮ้ยไปตีเต่ากันไหมอะไรประมาณนั้นนะครับ1ห้องเข้าแค่5คนนะครับ แล้วก็2มีทั้งหมด5ห้องนะครับ ห้องตีบอสนะครับเดี๋ยวผมต้องทำเพิ่มด้วยใช่ โอ้ยไม่ โอเคนะครับก็สำหรับ EP นี้นะครับ ยังไม่จบสิอย่าลืม ก็ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ทุกคนได้เข้ามา ในช่อง Discord ของผมนะครับ จะให้เขาเข้ามากันนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับใครอยากเข้าก็เข้ามาได้เลยนะครับแต่ควรเข้านะเพราะว่ามีห้องอยู่ไหนด้วย <laughs> ไม่เกี่ยวเฟ้ย ใครอยากเข้าก็เข้าได้เลยนะครับ ก็สำหรับ EP นี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมนะ ช่วยกันกดไลค์เยอะๆหน่อยขอร้องอยากให้กดไลค์อะนะจะได้มีกำลังใจทำต่อ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายกดไลค์กันเยอะๆนะ พูดวนอยู่ได้เรา